โอ้ อันนี้มันคือเชื่อมไปที่อ่างพุ่นล่ะที่อ่างเก็บน้ำ
แมน
จะขึ้นมาทำไม
ไปสิเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้
อันนี้เราไปไปซิเลอร์ไหมอันนี้นะ
ไปไหว้พระ
อ๋อไปไหว้พระ
ถ้ำโสดา ไปไหว้พระถ้ำโสดา นี่ดูวิวสิสวยจังเลยเนี่ย
สวยที่ที่หนูชอบ
มันแห่วเนาะเออย่ามนี้
แมนมันมีน้ำแล้วต้นไม้ก็เขียวงาม
งามเนาะ
วิวงามไม่หลีใหญ่เลย
เหมือนกับจะลื่น
ป้าจะที่เป็นมันคิดเป็นอะไร
ไอ้เนี่ย
แค่ถ่ายรูป
มาตรงหน้าข้างหน้า
วิวสวยมาก เต้ระวังลูกมันชันนะลูก
มาข้างหน้าเนี่ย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 มาข้างหน้าเนี่ยไอ้ต้น เออ ตรงโขดหินก็ได้อะตรงนั้นแหละเออตรงนี้นะตรงนี้อยู่กับต้นเนี่ยจะได้รูปพญานาคอะ
โอ้ไปยืน ยืนกับพี่เต้ ไปไปไป
ไอ้เต้ไปยืนข้างล่างก็ได้
ไปไปยืนตรงนั้นโอ
อ่า
ยายเอสเนี่ยมันเกิดอีหยังเนี่ยแหละ
น่าจะนะเพราะว่ารูปของมันดังใหญ่ก็เลยจะรูปลองเบิ่งเบิ่งกันนะยายค่อยรูปเบิ่ง
ลูกของ เออ
อ่าคุณยาลองมาดู
อธิษฐาน
ลองเบิ่งเนาะ
อ๋อความความเซอร์นะคือว่าโนเลอร์ความเซอร์น่ะ
อธิษฐานว่า จะลาเออ
อ่าอธิษฐานว่า แล้วสาวที่ที่ฐานว่าเลยเลยผู้ค้าล่ะจะยืนยาวต่อไปมันบ่ยืนแล้วมั้งเมื่อกี้อยาก
พอกิน
เนี่ยอย่าทำอย่าทำ
เพาะ
โอ้คันคันสมมุติว่าของดังน่ะแสดงว่าสิเป็นไปตามคำ
น้ำเปล่า
เอออธิษฐาน้
โอ
ยายว่าลูกเขาเลยลูกละเลี้ยงยายนั่นแหละนะเห็นแล้วเด้
เนี่ยเย็นน้ำเย็น
เห็นว่ามันดังอะ
โอ้นั่นนี้บ่
เอาไปได้อธิษฐานใจว่าหั่น
โอ้ดังอีหลีดังอีหลีดังอีหลีดังอยู่ดัง
ดังคักๆให้ไม่ธรรมดา
คันดังคักนี่สิบ่บ่ซ้ำนี่เด้สิดังกว่านี้คันดังอีหลีก็ร้อน
เอาดังแห้งๆ นั่นน่ะโห
ขึ้นมาไม่ได้เลือดทะลวงไปแล้วนะ
จับ
ขึ้นมาไม่ได้
แล้วไปไหว้พระองค์รูปใหญ่แล้วก็มาไหว้ตรงนี้แล้วเราก็กลับ
โอ้ยมืดจัง
โหเกลียดแล้วค่อยเลย
ไม่ต้องใส่แมสนะ เพราะว่าคนไม่เยอะหรอก ถ้าเราใส่แมสมันจะหายใจไม่สะดวก
เอายืนยายด้วยนะ
ชันไหมลูก
ฮะ
ชันไหม
เป็นตาย่านเลย
ไม่ค่อยชัน
ออกกำลังกาย
ที่เราขยานเลยมันสั้น
ได้ไงนะ ตรงนั้นน่ะ ยุงอย่างเยอะ
ไหน
ยุงอะอย่างเยอะ
ไปไปไม่ใช่ไปวิ่งวิ่งไปเร็วๆยุงเยอะก็ไปเร็วๆดิเราจะให้มันจับนะเราจะให้ยุงจับนะโอเคไว้ไว
โอ
โอ้เคลูก
เก้าเลยเก้าอยู่จุดสามอยู่ที่ท่านี้
น้ำหนักมาก
อ๋อ
อ๋อ น้ำอันนี้มันไหลธรรมชาตินี่
ใช่ น้ำธรรมชาติตัวนี้นะ
แล้วมันก็จะไหลมาทางนี้เพราะมันดูตรงนี้ มันก็จะไหลลงไปข้างล่าง
ไหนดูสิ
เรื่อย
ก็ไหล
ลอดฝั่งนี้
น้ำตกนะจริงๆอะ
เออ ได้ยินเสียงน้ำตกก็ชื่นใจเนาะ
ๆแม้มันจะมีดิน หน้าตายแต่มันน้ำใสมากทางนี้มันเหมือนชื้นเนาะโอ้โห
ชื้นสิฝนตก
ไม้นี่มันคืออะไรเนี่ยหรือว่าการเขากันตก
มันหอมไปหอมเลย
หอมน้ำหรือเปล่าด่ะ
อืมหอมเลยนะหอมมันก็หอมหอมหอม
น้ำตกลูก
ฮะ
เพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหม
ใช่นะเพิ่งมาครั้งแรกน้ำตกแต่ผมก็เหมือนคุ้นๆเลยอะ
ผมจะคุ้นยังไง
เหมือนเคยมา
มันที่นี่มันคนละแบบนะโอ้
เอ๊ะขึ้นไม่ได้ก่อน
มาเดินเฉยๆเดี๋ยวมันเหนื่อย
ทิ้งแม็กเลย บางคนเหนื่อยจนทิ้งแม็ก
ยุง ยุง
ก้อนหินเขาไว้ทำอะไรเนี่ย
ก็ตั้งไว้เห็นเป็นรูปเดียว
อืมเป็นความเชื่อ
ว่า
สวยมากค่ะ ต้องมีคนมาทำความสะอาดทุกวันนะนี่ยาย
ก็ดีสิคะ
ใช่
โอ้จะเสียงดังสิคะ
ลาลาดนะ
เอาโอ๊กลับ
หันป้ายข้างหน้าเลยหันป้ายข้างหน้า
แม่หนูไปนั่งข้าง
ไม่ไม่ไม่บอกอีกอย่างเหมือนเป็นความเหลืองอยู่เอานั่งดีๆนั่งงามๆหันหน้ามา เออไอโอด้วยไปนั่งแล้ว
โอ้ดังอีหลีเว้ย
สาธุ
อ่าเต้ลองดูดิเต้
สาธุ
เต้ลองดูดิ
สามครั้งแล้วนะคะ
ไหวไหม
ตรงนั้นมาตรงนั้นแรง
ดังไหม
โอเคถอยหนึ่งแรงตรงนี้ที่ดังไหม
พระทอง
ถอยนะ
ย่า
อู้ดังอีหลี
ตีก็แรงมันก็ดังสิ
สามครั้งลูกสามครั้งนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ
โอ้โหนักท้องเลย
ไปเสร็จแล้วลูกไป
เขาใส่อะไรไว้เนี่ยทำไมมันเหมือนแบบ
นักท้อง เอาของไปเดินนะคะค่อยๆเดินนะ